หนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนักวิ่งหน้าใหม่ที่เริ่มต้นที่จะอยากทำระยะ ให้เพิ่มขึ้น วันนี้ทำอย่างไรติดตามชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am a Runner นะครับผม I am a Runner มารายงานตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนักวิ่งหน้าใหม่อยากที่จะทำระยะให้เพิ่มขึ้น วันนี้เขาฝึกอย่างไรทำกันอย่างไร ติดตามชมกันดีกว่าครับหนึ่งในสิ่งที่ยากสำหรับนักวิ่งหน้าใหม่มันก็คือการวิ่งทำระยะเพิ่มขึ้นนะครับผมซึ่งระหว่างการฝึกเนี่ยนักวิ่งส่วนมากจะประสบปัญหา อย่างแรกเลยคืออาการบาดเจ็บนะครับอย่างที่2คือรู้สึกเบื่อหน่ายกับการฝึกแล้วก็หมด passion นะครับผมก่อนที่จะบรรลุเป้าหมายวิ่งถึงระยะทางที่กำหนดที่เรากำหนดไว้อะเนาะการฝึกเพิ่มระยะคือบททดสอบร่างกายและก็จิตใจนะครับผมและก็ป้องกันการบาดเจ็บนะครับนักวิ่งมีกฎเหล็กที่ว่าการเพิ่มระยะทางให้เพิ่มสัปดาห์ละ 10% เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ยังมีกลยุทธ์บางอย่างที่มีประโยชน์ให้เราวิ่งได้นานวิ่งได้ไกลขึ้นด้วยวิ่งให้สนุกมากขึ้นด้วยนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคที่เราสามารถวิ่งได้นานวิ่งได้ไกลเพิ่มขึ้นนะครับอย่างแรกที่ทุกคนต้องรู้ก็คือว่า เราจะไม่เน้นความเร็วแต่เราจะเน้นการวิ่งยาวๆเพื่อฝึก base endurance ของร่างกายเรานะครับผมมันเป็นเทคนิคง่ายๆที่จะช่วยทำให้เราวิ่งได้ไกลขึ้นนะครับโอเคเรามาดูข้อ 1 กันเลยแล้วกันนะครับผมข้อ 1 อยากจะให้ทุกคนโฟกัสไปที่การ warm up การอุ่นเครื่องนะครับผมนะคืออุ่นเครื่องให้ร้อนหรือว่าต้อง warm up ทุกครั้งก่อนวิ่งเพราะการ warm up เนี่ยมันจะช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บอย่างอาการปวดซี่โครงปวดกล้ามเนื้อต่างๆหรือว่าอาการตึงที่ ก่อให้เกิดการเป็นตะคริวเป็นต้นนะครับผมโดยการ warm up เนี่ยเริ่มต้นจากการเดินครับผมเดินเร็วหรืออาจจะเป็นการวิ่งจ็อกกิ้งช้าๆนะครับผมให้ร่างกายได้ปรับอุณหภูมิให้สูงขึ้นเนาะให้ข้อต่อกล้ามเนื้อได้ตื่นตัวพร้อมทำงานหนักนะครับผมจากนั้นก็ทำการ warm up ที่เรียกว่า Dynamic Stretching ก็คือการ warm up แบบเคลื่อนไหวนั่นแหละก็คือการจ็อกกิ้งการเดินเร็วนะครับผมก็ได้เช่นเดียวกันนะพอ หลังจากการวิ่งนะครับผมก็ต้องทำการ cool down นะครับผมทั้ง warm up และ cool down ต้องอย่างน้อยก็ควรจะใช้เวลาอย่างต่ำนะ5ถึง15 นาทีนะครับก็ฝากไว้ข้อ 1 ไว้ด้วยนะครับผมข้อ 2 ในแบบฝึกทั่วไปนะครับผมเราจะผสมการวิ่งและเดินอยู่ด้วยกันนะครับผมต้องเรียกว่าอย่าอายที่จะเดินแล้วกันการวิ่งเพื่อเพิ่มระยะเนี่ยไม่ได้หมายความว่า เราต้องวิ่งไปตลอดอย่างเดียวนะครับผมแม้ว่า เราคิดว่าบางช่วงบางตอนเราจะ วิ่งไม่ไหวการเดินก็ถือว่าเป็นการฝึกเช่นเดียวกันครับผมนะหากเรา กดดันตัวเองมากเกินไป ในขณะการฝึกเนี่ยว่าเฮ้ยเราจำเป็นต้องวิ่งเท่านั้นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นให้ถือว่าการเดินสลับการวิ่งก็เป็นการฝึก interval อย่างหนึ่งละกันคิดซะอย่างนี้นะครับผมสำหรับนักวิ่งมือใหม่นะอย่างน้อยเดินเนี่ยก็ยังช่วยในเรื่องของการ burn ไขมันได้ดีนะครับผมช่วยเพิ่มระดับความฟิตความอดทนได้มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับข้อ3ครับผมจะบอกเสมอนะวิ่ง pace ให้ช้าลงถ้าอยากวิ่งได้ไกลขึ้นนะครับผมวิ่ง pace ให้ช้าลงคือเรา แบ่งพลังงานในการทำความเร็วไปแล้วเนี่ยเพื่อโฟกัสเส้นทางที่ต้องการวิ่งแทนความเร็วเพราะฉะนั้นควรจะเป็นระยะที่ เรารู้สึกว่าเราวิ่งได้สบายๆนะครับผมหรือเรายังสามารถ พูดหรือฟังเพลงหรือร้องเพลงได้จนจบบทสนทนาหรือว่าร้องเพลงคำไม่ขาดผมเรียกอย่างนี้ละกันเราอาจจะใช้สูตรเนี้ย ทำให้วิ่งได้ช้าลงได้เช่นสมมุติว่า เพจปกติของเราเนี่ยเราวิ่งเพจ7อ่ะง่ายๆเลยละกัน การที่จะทำให้ เราวิ่งได้ไกลขึ้นระยะทางเพิ่มมากขึ้นเราอาจจะขยับเพจไปก็ได้เราอาจจะวิ่งเพจ8หรือเพจ9ประมาณนี้นะครับส่วน ข้อ4นะครับรู้จักการเติมพลังงานนะครับผมการวิ่งคือกีฬาประเภทหนึ่ง ที่ยิ่งวิ่งนานร่างกายก็ใช้พลังไปมากขึ้นนะครับผมดังนั้นเราจึงควร รู้วิธีการเติมพลังงานกลับมาบ้างนะครับผมอย่างการเลือกใช้ power gel เจลบูสต์พลังงานหรือว่า power bar ก็คือแบบเป็น snack อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะที่มีสารพวกคาร์โบไฮเดรตกับอิเล็กโทรไลต์เพื่อรักษาระดับพลังงานให้คงที่การเติมน้ำเติมเกลือแร่ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันนะครับผมนะเติมน้ำทุกๆ15ถึง20นาทีผมคำว่าเติมน้ำก็คือจิบน้ำนั่นแหละจิบน้ำ1อึก2อึกอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะก็ลองทดลองดูแล้วกันส่วนเรื่อง power gel เนี่ยก็อาจจะกินทุกๆจริงๆแล้วมันต้องบอกว่า แล้วแต่ความรู้สึกของเราแล้วกันว่าสมมติว่าถ้าเราวิ่งไปใช่ไหมแล้วเราเริ่มเหนื่อยไปกิโลที่8อย่างเงี้ยเราก็กินกิโลที่7สิใช่ไหมอันนี้คือวิธีการเติม power gel ของตัวผมเองนะครับ ข้อ5ครับวิ่งเป็นเซตเซตลองวิ่งเป็นเซตเซตลองกำหนดระยะทางเป็นเซตเซตดูเพราะว่าการวิ่งในระยะยาวรวดเดียวเนี่ยมันดูจะเป็นงานหนักสำหรับมือใหม่หัดวิ่งละกันผมต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับผมนะลองกำหนดระยะทางดูว่าเราจะ วิ่ง ยาวๆ2กิโลแล้วอาจจะ เดินอีก500เมตรแล้วก็วิ่งอีก2กิโลแล้วก็เดินอีก500เมตรอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับผมก็แล้วแต่การจัดการของแต่ละคนแล้วแต่ร่างกายที่แต่ละคนจะไหวละกันนะครับผมมันจะทำให้ร่างกายเราไม่หนักจนเกินไปนะครับนะ ข้อ6นะครับวิ่งกับเพื่อนๆครับผมวิธีการวิ่งแบบนั้นมันจะช่วย เขาเรียกว่าจำลองการฝึกการวิ่งจริง ในสนามแข่งขันละกันเพราะว่าเพสเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับผมไม่ว่าเพื่อนเราจะวิ่งเร็ววิ่งช้าอย่างเงี้ยเราก็ วิ่งไปกับเพื่อนสังเกตว่าถ้าเราวิ่งไปกับเพื่อนๆคุยเล่นกันไปมันจะทำให้เราเพลินแล้วเราจะวิ่งได้ไกลขึ้นเราจะวิ่งได้ไม่เหนื่อยนะครับส่วนวิธีอื่นๆที่จะทำให้นักวิ่งหน้าใหม่วิ่งได้ไกลมากขึ้นนะครับผมก็เลือกสถานที่วิ่งใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆนะครับหรือแม้แต่การที่เราเปลี่ยนที่วิ่งในสวนสาธารณะเองเนี่ยการวิ่งในสวนเนี่ยมันมีข้อดีก็คือว่าสามารถวิ่งวนเป็นลูปๆได้นะครับผมนั่นหมายความว่าเราก็สามารถตั้งจุดให้น้ำจุดเติมพลังงานได้แน่นอนมีห้องน้ำให้เข้าเผื่อกรณีฉุกเฉินนะครับเหมาะมากสำหรับ การฝึกที่วิ่งยาวๆนะครับผมและสำหรับการ ทำใจวิ่งในระยะไกลๆนั้นนะครับผมจำไว้ว่าต้องใจเย็นๆนะครับผมการฝึกและการสร้างความอึดเนี่ยจำเป็นต้องใช้เวลามากๆเลยทีเดียว ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมก็ลองฝึกกันดูแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ I am a Runner กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ